โปรแกรมการฝึกอบรม แบบ Cascade Program เป็นอย่างไร เป็นคำถามที่หลายๆองค์กรครับ ให้ความสำคัญและก็สนใจมากครับ Cascade Program นี้อยากให้ท่านนึกถึง Waterfall ครับ น้ำตกครับ น้ำตกจะไหลจากแหล่งน้ำบนเขาครับ แล้วก็ลงมา และก็มีช่วงที่จะพักเป็นฐานครับ หากเรามององค์กรเราก็จะเห็นว่าบุคลากรมีหลายระดับครับ ตั้งแต่ระดับบริหาร ระดับผู้จัดการ ระดับหัวหน้างาน และก็ระดับพนักงานปฏิบัติ การที่มีหลายระดับนี้เพื่อทำให้การบริหาร จัดการ การสอนงาน การสร้างผลการปฏิบัติงานมีความต่อเนื่องครับ ดังนั้นโปรแกรม Cascade หรือ Cascade โปรแกรมนี้จุดประสงค์เพื่อจะนำ Competency 1 หรือ 2 Competency ที่เป็น Competency หลัก และอยากให้ทุกๆระดับได้เรียน Competency นั้นครับ แน่นอนครับ การเรียน Competency นั้นในแต่ละระดับความละเอียด หรือจุดมุ่งเน้นใน Competency นั้นๆ อาจมีความแตกต่างกัน เช่น อยากจะพัฒนาภาวะผู้นำให้กับทุกระดับ นี้ทุกระดับเรียนภาวะผู้นำครับ แต่เนื้อหาของภาวะผู้นำแต่ละระดับนั้นจะต้องแตกต่างกัน และควรสอดคล้องเป็น cascade กัน เช่น ผู้บริหารเรียน Leader Change ผู้นำการเปลี่ยนแปลงครับ ระดับสูงนะครับ ผู้จัดการ เรียนเรื่องของ Coaching โดยเป็น Leader as Coach ครับ จะต้องเรียนทั้งผู้นำและก็การเป็นโค้ชครับ หัวหน้างาน เรียนเป็น Leadership within you ครับ เป็นผู้นำภายในตัวเองและ นำทีมงานได้ครับ ระดับปฏิบัติการเรียน Self Leading ครับ การนำตัวเองครับ นี่เป็นตัวอย่างของการใช้ Competency ที่เป็นเรื่องของ Leadership และมาออกแบบเป็นโปรแกรมที่เป็น Cascade ครับ Cascade คือ 1 Competency ถูกออกแบบมาเป็นหลายระดับ และหลายหลักสูตร และทุกๆหลักสูตรนั้นมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงใน Competency เดียวกันครับ อาจจะเป็นเรื่องของทีมขายก็ได้นะครับ ผู้จัดการ ผู้บริหารทีมขายเรียนหลักสูตรการบริหารงานขายเชิงกลยุทธ์ หัวหน้างานขายเรียนเรื่องของ การขายและทักษะการขายในเชิงของ Solution นะครับ พนักงานขายเรียนนักขายพิชิตเป้าหมายครับ ในรายละเอียดของหัวข้อเหล่านี้สามารถที่จะออกแบบเป็นหลักสูตรย่อยเพื่อประกอบเป็นภาพใหญ่ ย้ำตรงที่ว่า Cascade Program นั้น เนื้อหาควรมีความสอดคล้องเกี่ยวข้องกัน บน Competency ที่ใกล้เคียงกัน เนื้อหาต่างกันได้ครับ แต่ควรสอดคล้องกันครับ ดังนั้นโปรแกรมที่เราออกแบบเป็นเชิงของ Cascade ก็คือน้ำตกตกมาพักแล้วก็ตกมาพัก เพราะฉะนั้นทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องและช่วยเหลือกัน เพื่อให้ทั้งสายคือทั้งทุกระดับนี้มี Competency นั้นที่สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรครับ ขอบคุณครับ
Come on.